สวัสดีครับทุกคนก็ที่เห็นอยู่สองตัวนี้นะครับเป็นลำโพงบลูทูธของ IKEA นะครับมีชื่อว่า VAPPEBY เนาะซึ่งลำโพงตัวนี้นะครับสามารถเล่นพร้อมกันสองตัว ได้เอออันนี้คือข้อดีของมันเลยนะครับที่สำคัญเนี่ยมันกันน้ำได้ครับในระดับ ไอ พี หกหกเจ็ด เลยทีเดียวเนาะแล้วก็ แบตเตอรี่ของเขาเนี่ยนะครับจะอยู่ที่ สองพันหกร้อย มิลลิแอมป์เนาะการชาร์จนะครับชาร์จผ่าน ยู เอส บี Type C ซึ่ง ในกล่องเนี่ยไม่ได้มีสายชาร์จมาให้นะครับผมเนี่ยใช้หัวชาร์จ สิบห้า วัตต์กับ ยี่สิบห้า วัตต์นะครับในการชาร์จเนาะ ก็สีที่มีนะครับอันนี้ผมอาจจะไม่ได้ไม่ได้แบบตัดคลิปอะไรมากมายให้ดูเนาะก็จะมีสีดำนะครับสีน้ำเงินแล้วก็สีชมพูแบบนี้นะครับผมชอบสีนี้มากๆนะครับก็เลยซื้อมาเนาะทำไมถึงซื้อนะครับ คือผมต้องการ อุปกรณ์ที่แบบเอาไว้เอ่อเล่นเสียงในห้องน้ำได้นะครับเดิมทีเนี่ยผมเคยใช้โทรศัพท์ในห้องน้ำนึกสภาพเนาะว่า บางครั้งนะครับมือเราแบบชื้นๆอะไรเงี้ยครับจับหน้าจอ มันก็จะทำให้แบบหน้าจอรวนก็ต้องเช็ดให้แห้งนะครับก็เลยเอ่อพกเจ้าลำโพงตัวเนี้ยนะครับเข้าไปห้อย ในห้องน้ำ เออนะครับสะดวกกว่าเนาะแล้วก็ มันทนน้ำเนาะก็ก็นั่นแหละผมก็เลยตัดสินใจซื้อมาและที่ผมเนี่ยว้าวมากๆเลยนะครับ ถ้าเราเปิดเสียงนะครับในระดับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวลำโพงเนี่ยมันจะสามารถใช้งานได้ถึง แปดสิบ ชั่วโมงนะครับถ้าเปิดได้ถ้าเปิดถ้าเปิดเสียง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะใช้งานได้ สี่สิบ ชั่วโมงนะครับดังนั้นการชาร์จครั้งหนึ่งนะครับ ใช้งานได้ข้ามวันกันเลยทีเดียวเนาะในเรื่องของการเชื่อมต่อนะครับ คือถ้าเรากดปุ่มอันเนี้ยมันจะเป็นปุ่มเปิดปิดนะครับถ้าถ้าถ้าเกิดตัวลำโพงมันปิดอยู่ และเรากดค้างไว้นะครับรอจนกว่ามันจะเปิดนะครับเมื่อกดค้างไปเรื่อยๆจนไฟกระพริบนะครับนั่นเท่ากับว่ามันเป็นการรีเซ็ตนะครับแล้วก็เชื่อมต่อกับอุปกรณ์อื่นๆเนี่ยได้โดยปกติเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าต้องให้อ่าไม่ใช่สิถ้าเกิดว่าต้องการให้สองลำโพงตัวเนี้ยนะครับมัน connect กันนะครับเพียงแค่เรากดเปิดพร้อมกันนะครับกดเปิดพร้อมกันเลยเนาะแต่ก่อนที่จะทำขั้นตอนนั้นนะครับคุณจะต้อง เลิกจับคู่นะครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตทำให้ดูไปเลยแล้วกันเนาะ แป๊บนึงนะ อืม อ่ะเดี๋ยวเลิกจับคู่ให้ดูนะครับ โอเค ซึ่งซึ่งตอนนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดก่อนนะครับ อ่ะ ไม่แน่ใจว่าทำยังไงถึงจะเห็นเนาะ ก็คือเรากดตัวนี้นะครับพร้อมกันเนาะอันนี้คือวิธีการเชื่อมต่อให้มันใช้งานได้สองตัวพร้อมกันนะครับ อ่ะกดไปเลย รอจนกว่าไฟกระพริบครับ รอก่อนนะครับอ่ากระพริบแบบนี้ปุ๊บ กดสองครั้งครับที่ตัวใดตัวหนึ่ง แป๊บนึงนะ อันเนี้ยอันเนี้ยคือไม่ใช่แล้วนะครับเอาใหม่ อ๋อโอเคโอเค อ่ะกดสองครั้งผมกดสองครั้งที่ตัวนี้แทนนะครับถ้าเกิดว่ามัน connect ได้ นะครับ ตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยมันจะไม่กระพริบนะครับอีกตัวหนึ่งเนี่ยมันจะกระพริบอยู่เนาะทีนี้ ในส่วนของบลูทูธนะครับเมื่อสักครู่เนี่ยเอ่อไม่ใช่หรอกคือตอนเนี้ยมันจะเห็นอยู่สองชื่อใช่ไหมรอให้มันเหลือแค่ชื่อเดียวครับค่อยค่อยเชื่อมต่อ อ่ะตอนนี้เหลือชื่อเดียวแล้ว โอเคกดจับคู่ครับ เดี๋ยวไฟจะหายกระพริบ อ่ะอันนี้นะครับเท่ากับว่ามันสามารถใช้สองตัวพร้อมกันได้แล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองเปิดเสียงให้ฟังนะครับว่ามันเป็นยังไงเนาะ อ่ะอันนี้เสียงเข้านะครับ อันนี้ก็มีเสียงเข้าเช่นกันนะครับ เดี๋ยวเด้งเสียงนิดนึงนะเดี๋ยวเอาไมค์นะครับจ่อให้ดูนะครับว่าเสียงมันเป็นยังไงเนาะ อ่ะฟังแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็เสียงที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับก็จากความรู้สึกที่ได้ฟังเสียงเพลงนะครับก็รู้สึกว่าเออฟังนุ่มๆนะครับเอ่อรู้สึกว่าเสียงเนี่ยน่าฟังกว่าใช้ เสียงผ่านโทรศัพท์เยอะเลยนะครับก็คือกล้องที่อัดนะตอนนี้ก็เป็นแบบ เอ็กซ์ ยี่สิบสาม Plus ที่ผมใช้อยู่เนาะมีลำโพงตัวนี้ครับน่าใช้กว่าตั้งเยอะนะครับแล้วก็เบสนะครับเบสเนี่ยไม่ได้หนักมากนะครับก็นุ่มๆกำลังดีนะครับเหมาะสำหรับแบบฟังโลไฟไปเพลินๆนะครับระหว่างการทำงานเนาะหรือว่าคุณจะแบบเอาไปฟังในห้องน้ำก็ได้นะครับเพราะว่าลำโพงตัวนี้กันน้ำนะครับข้อดีแล้วก็ใช้ได้ยาวนานนะครับในการชาร์จหนึ่งครั้งเนาะถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถสั่งซื้อผ่านเว็บไซต์ IKEA ได้เลยนะครับก็จะมีค่าส่งเริ่มต้นที่เก้าสิบเก้าบาทนะครับก็ก็ลองดูนะครับเป็นข้อพิจารณาเผื่อใครสนใจเนาะเออผมไม่จำไม่ได้ว่าสีเนี่ยผมมีบอกไปหรือยังนะครับณตอนนี้เนี่ยมีสีดำนะครับสีน้ำเงินแล้วก็สีชมพูแบบนี้นะครับผมเลือกสีนี้เพราะว่าชอบมากๆนะครับอ่ะเดี๋ยวอีกนิดนึงแล้วกัน อ่ะก็ โอเคอ่ะขออนุญาต ไปเปิดเพลงฟังต่อแล้วกันนะครับขอบคุณมากนะครับที่รับชมจนจบเนาะโอเคขอบคุณครับ